เคยไหมคะ ที่ซื้อผลไม้มาแล้วแต่กินได้ไม่กี่วัน เพราะส่วนที่ยังไม่ได้กินกลับเน่าเสียซะก่อน แน่นอนว่าหลาย ๆ บ้านคงประสบพบเจอ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่จำหน่ายผลไม้ มักประสบปัญหาเรื่องนี้เป็นประจำ นักวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรนภา เกษมศิริ สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาโพสม สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตร และนางสาวอัจจิมาอุ่นแก้ว นักศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาวิศวกรรมเคมี จึงได้ทำการวิจัย สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพสำหรับชะลอการสุกของผลไม้ จะเห็นได้ว่างานวิจัยชิ้นนี้ได้รักษาคุณภาพของผลไม้โดยการชะลออัตราการสุกของผลไม้ จึงทำให้ผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการขายผลไม้ ได้รับผลไม้หรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นอกจากนี้สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพสำหรับชะลอการสุกของผลไม้ ยังช่วยลดต้นทุนของผลไม้ที่เกิดการเน่าเสีย สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการชะลอการสุกของผลไม้ ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และมีมูลค่าการส่งออกที่สูงขึ้นอีกด้วย
วันนี้นะคะจะนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพนะคะสำหรับการชะลอการสุกของผลไม้นะคะก่อนอื่นเลยสาเหตุที่เราจะต้องพัฒนาสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพตัวนี้ขึ้นมานะคะก็เนื่องมาจากว่า ผลไม้บางชนิดนะคะที่ออกตามฤดูกาลเนี่ยจะมีอายุการเก็บรักษาที่สั้นนะคะเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาให้ได้นานขึ้นและทำให้ผลิตภัณฑ์ผลไม้นั้นนะคะยังคงมีความสดและคงคุณภาพไว้ได้ดังนั้นในงานวิจัยของกลุ่มเรานะคะก็ได้พัฒนา สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเพื่อชะลอการสุกของผลไม้ทำให้สามารถยืดอายุผลไม้ค่ะในระหว่างที่ระหว่างวางขายอะค่ะให้มีอายุนานขึ้นและคงคุณภาพได้นานขึ้นค่ะโดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะผลิตมาจากอนุภาคนาโนซิลเวอร์นะคะซึ่งจะเป็นการสังเคราะห์โดยใช้วิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในงานวิจัยนี้นะคะเราเลือกใช้สารที่มาใช้ร่วมในการสังเคราะห์อนุภาคซิลเวอร์นาโนค่ะเป็นสารที่ได้จากธรรมชาติและเป็นวัสดุที่เป็นการเหลือใช้จากการบริโภคนะคะเช่นกากชาเขียวค่ะโดยงานวิจัยนี้นะคะจะเป็นงานวิจัยของนักศึกษาปริญญาเอกนะคะได้พัฒนาขึ้นมานะคะเป็น แผ่นกระดาษนะคะที่เคลือบด้วยอนุภาคซิลเวอร์นาโนสามารถใช้ในการย่อยเอทิลีนแก๊สซึ่งเป็นฮอร์โมนของพืชที่ทำหน้าที่เร่งการสุกของผลไม้เมื่อเราย่อยสลายตัวเอทิลีนแก๊สได้นะคะก็จะทำให้ผลไม้นั้นสุกช้าลงนะคะแล้วก็คงคุณภาพไม่เกิดการเน่าเสียและไม่เป็นปัญหาของขยะจาก อาหารที่เกิดจากการเน่าเสียค่ะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพสำหรับการชะลอผลไม้สุกนะคะก็เป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจค่ะสามารถยืดอายุผลไม้นะคะในระหว่างการเก็บรักษาหรือว่าระหว่างรอขายเนี่ยได้มากถึงห้าวันซึ่งจากผลการวิจัยนี้นะคะสามารถที่จะส่งมอบให้กับผู้ใช้งานเช่นกลุ่มเกษตรกรนะคะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลไม้นะคะสามารถที่จะนำ แผ่นกระดาษของเรานะคะไป ใช้ร่วมกับบรรจุภัณฑ์ของผลไม้ในระหว่างรอขายทำให้ลดต้นทุนจากผลไม้ที่เน่าเสียได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัจจิมาอุ่นแก้วนะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาเอก จากภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเตรียมสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่ใช้สำหรับชะลอการสุกของผลไม้ค่ะ คุณผู้ชมเห็นแผ่นกลมๆนี้ไหมคะ แผ่นกลมๆธรรมดาธรรมดานี้สามารถยืดอายุการใช้งานของผลไม้หรือสามารถชะลอการสุกของผลไม้ได้นะคะ อยากรู้ไหมคะว่าสารที่ใช้เคลือบอะเป็นสารประกอบด้วยอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนในการเตรียมสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพนะคะ ก็จะประกอบด้วยสารสกัดชาเขียวค่ะ สารสกัดชาเขียวนะคะนำมาใช้ในการสังเคราะห์อนุภาค silver nanoparticle ค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะ เตรียมสารสกัดชาเขียว ซึ่งจะเป็นการต้มกากชาเขียวนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็เติมแป้งลงไปนะคะ แล้วก็ทำการกวนเป็นเวลา ห้า นาทีเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติม สาร silver nitrate เข้าไปนะคะ เพื่อใช้ในการสังเคราะห์ silver nanoparticle ค่ะ ซึ่งกระบวนการในการสังเคราะห์ silver nanoparticle นะคะ เราก็จะใช้อุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ พอเราได้ สารที่มีองค์ประกอบของอนุภาค silver nanoparticle นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมกลีเซอรอลค่ะ พอเราเติมกลีเซอรอลเข้าไปนะคะ เราจะได้สาร ที่มีองค์ประกอบของอนุภาค silver nanoparticle ค่ะ เพื่อที่เราจะเอานำมาเคลือบบนกระดาษกรองนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ กระดาษ เคลือบ สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพค่ะ ซึ่งจะสามารถชะลอการสุกของผลไม้ได้นะคะ ในการประยุกต์การใช้งานของ กระดาษออกฤทธิ์ทางชีวภาพตัวนี้นะคะ เราก็จะนำไปใส่ในบรรจุภัณฑ์ออกฤทธิ์ทางชีวภาพค่ะสำหรับการประยุกต์ใช้งานสารเคลือบที่สามารถชะลอการสุกของผลไม้ได้เนี่ยนะคะ เราก็จะนำมาบรรจุในบรรจุภัณฑ์ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะสามารถยืดอายุการใช้งานได้ประมาณ ห้า วันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหรือสารเคลือบของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ใช้ต้นทุนในการผลิตน้อยด้วยค่ะ เนื่องจากใช้สารที่เหลือใช้ ในครัวเรือนของเรานั่นเองค่ะ